ไม่ใกล้ครับ แต่วันนี้ก็มีโอกาสได้มาปลูกต้นมะขามเทศนะครับ วันนี้วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ที่สวน ผมเองครับสวนแม่โจ้ ห้าหนึ่ง นะครับสวนแม่โจ้ห้าหนึ่งครับโคราชนะครับอำเภอโนนสูง ตอนนี้ก็มาปลูกมะขามเทศนะครับ ซื้อมาสามต้นร้อยนะครับ ก็เข้าฤดูฝน เปิดน้ำก็แห้งก่อนก็อาศัยน้ำฝน จะรอดกี่ต้นก็ไม่ทราบตอนนี้รากก็ ก็ขึ้นดีนะครับ ก็รากขึ้นดี ต้นละประมาณสามสิบห้าบาทนะครับ ก็ จะเอาแบบอันนี้ปลูกโดย กิ่งถ่ายรูปหน่อยครับ <laughs> โดยการ กิ่งอะไรนะ กิ่งตอนกระเปาะตอนนะครับเราก็จะ ตัดแม่ถูกรากนะครับค่อยๆแกะนะครับ โอเคครับ อันนี้เห็นรากอยู่ครับรากรากก็ใช้ได้ รากก็พอประมาณเยอะพอประมาณ นะครับค่อยๆแกะนะครับ ถ้ารากขาดเนี่ย หมดสิทธิ์เลยนะครับ ครับ ก็ รากเต็มดี ครับถ่ายรูปนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็มาปลูกนะครับปลูกก็เอิญมาเมื่อวานฝน ฝนมันตกแล้วก็ดินก็ชื้นนะครับถึงข้างล่างเลยนะ ก็ขุดมาผมไม่ได้ลองก้นหลุมอะไรเปิดดินมัน มันร่วนซุยอยู่ครับ ก็ลองก้นนิดนึง แล้วค่อยมาใส่ปุ๋ยภายหลังนะครับ ผมก็ วางเฉยๆนะ นะครับแล้วก็เอาดิน ดินใส่ แค่นี้แหละครับ ขนาดกว้างยาวประมาณ สามสิบคูณสามสิบเซนติเมตร นะครับ ค่อยๆครับลองรากมัน ช้ำนะครับ